หงทองภูมิใจเสนอ มันส์ล่ะหงส์ เติมเต็มชีวิตด้วยมิตรภาพ สถานีรัก
เติมเต็มชีวิตด้วยมิตรภาพกับสถานีรัก
อ่าแน่นอนที่สุดครับช่วงนี้ช่วงสงกรานต์นี่วินชอบเล่นน้ำแบบไหน
ผมชอบใช้ปืนฉีดน้ำ
ดูรุนแรงนะดูรุนแรง
<laughs> พี่ปาล์มอ่ะ
พี่ชอบแบบนี่เลยครับถังถังใบละสิบบาทอะสาดโจ๊กเข้าไป bucket สาดเสร็จแล้วเอามาแบบผสมชงเครื่องดื่มต่อ
อ๋อ น้ำแข็งอ๋อแล้วน้ำมันสะอาดไหมนะ
ไม่ อย่างนี้ต้องมีอาวุธคู่ใจใช่ไหม
ใช่ปืนฉีดน้ำพี่จะหาแบบแรงๆ
ปืนฉีดน้ำอะครับ แบบอัดๆเงี้ยเหรอ
หลายๆหัว สามหัวอะไรเงี้ย
เฮ้ยมันมีสามหัวแล้วเหรอ
มันมีทุกแบบอะพี่
จริงเหรอซื้อที่ไหนอะ
ข้างถนนนะพี่เยอะแยะเดี๋ยวนี้
ไปเล่นถนนอะไรอะ
ไปเล่นข้าวสารนะพี่คนเยอะดีห้ามปะแป้ง
อืม ห้ามปะแป้งอ่ะ โหห้ามปะแป้งแล้วจะหนุกอะไรอ่ะเออ
พี่กลับไปปะแป้งสาวๆใช่ไหม
มันก็ต้องปะดิมันก็ต้องมีการแบบ เนี่ย ถึงเนื้อถึงตัวนิดนึงแบบจับเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มันต้องมีวิธีพี่อย่างเงี้ยมันต้องมีวิธี
อ่ะ ถ้าอย่างนั้นนะครับเราไปดูวิธีจากปาล์มและตัวดีกว่า
ใช่สองคิวปิด
สองคิวปิดก็จะมาบอกวิธีการออกไปเล่นน้ำสงกรานต์ให้สาวชอบสาวหลง
อืม
ไม่ใช่แบบออกไปแล้วแบบคนเขาหนีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นะครับไปดูกันเลยดีกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ โหเล่นมุกแต่แรกเลยไหม โอ้
โอ้
มาเติมเต็มชีวิตด้วยมิตรภาพกับสถานีรักของเราครับผมคิวปิดตัวครับผม
โอ้ย ผมคิวปิดปาล์มหล่อลื่นครับผมเห็นเราสองคนแต่งองค์ทรงเครื่อง
อ่า แต่งเต็ม
มีปืนมาขนาดนี้แน่นอนนี่คือเทศกาลเชงเม้ง
สงกรานต์
สงกรานต์สงกรานต์วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ
อ่า เมื่อกี้ก็เห็นเราเล่นกันสองคนแล้วแอบหน่อยๆเนาะรู้สึกเบื่อแล้ว
เออ ไม่หนุกอ่ะ ฉีดอะไรผู้ชายอ่ะอุ้ยไม่ได้ชอบผู้ชายอ่ะ
เออ อ้า ว
เออนั่นสิเราจะออกไปฉีดสาวๆกันดีกว่า
อ่าเราไปหาความเห็นสาวๆดีกว่า
อ่า เราเป็นผู้ชายเราก็ไม่รู้ไงเราเห็นผู้หญิงสวยๆเราก็อยากจะเข้าไปเล่นน้ำด้วยนู่นนั่นนี่ใช่ไหมแต่ว่าบางทีเนี่ยคุณผู้หญิงเขาอาจจะไม่ชอบวิธีการที่เราเข้าไป
อืมใช่ อ่ะฮะ
เราก็ไม่รู้ว่าเธอชอบให้ใช้ปืนฉีดน้ำหรือชอบให้ใช้กระบอกฉีดหรือชอบให้เข้าไปปะแป้งบางคนนะฮะอาจจะชอบแบบว่าอมน้ำไว้แล้วบ้วนใส่อะไรเงี้ย
เออ ใช้ขัน โอ้โหนั้นน่าเกลียดเกิน
เราก็ไม่รู้ไงแต่วันนี้นะฮะเราจะตอบคำถามทุกคน กับช่วงสถานีรัก ไม่เชื่อลองไปดู วี ที อาร์ Let's go!
แอลว่าการฉีดเป็นอะไรที่มันเหมาะกับหนุ่มๆที่จะเล่นกับสาวๆมากกว่ามากกว่าการสาดนะคะ เพราะว่าฉีดมันจะแบบเบาๆจักจี้จักจี้นิดนึง แต่ว่า สิ่งที่แอลไม่ชอบนะคะในการเล่นสงกรานต์เนี่ยเคยเจอค่ะ แป้งปะได้ แต่ว่าบางคนปะแล้วน่ากลัวมาก บางคนปะทั่วหน้าเลย แต่ว่าในมือไม่มีแป้งค่ะ แล้วก็มาหยิกแก้มเรา <laughs> มันก็ทำให้รู้สึกไม่ดีนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ ไปเล่นน้ำสงกรานต์นะคะแล้วเป็นผู้ชายเนี่ยระวังนิดนึงแล้วกันนะคะ คือเดินเบียดเบียดบางคนบีบเข้าไปเลยค่ะ <laughs> บีบเข้าไปนี่คือไม่รู้ว่าบีบข้างบนหรือว่าบีบข้างล่าง อันนี้เราอาจจะต้องใส่เป็นจะใส่เป็นสายไฟไฟฟ้าก็ไม่ได้เดี๋ยวช็อตตัวเองเพราะว่าสงกรานต์มันก็เปียกนะคะ เอาเป็นว่าสิ่งที่เอาชอบก็คือชอบให้หนุ่มๆฉีดน้ำแบบเบาๆค่อยๆฉีด แต่ว่าถ้าเกิดว่า สิ่งที่ไม่ชอบก็คืออย่าปะแป้งแบบไม่มีแป้งแล้วก็อย่าบีบอะไรที่ไม่ควรบีบค่ะ
สำหรับสงกรานต์เนี่ยนะคะแน่อยากให้หนุ่มๆเนี่ยเข้าไปเลยนะบอกว่า แบบสาดเข้ามาเลยก็ได้ค่ะแต่แบบไม่เอาน้ำแข็งนะแต่แบบโดนหน้าโดนตาคือหน้าตาช้ำมันไม่ไหวนะคะแล้วบอกว่าน้ำเย็นๆบวกกับเอ่อเหมาะกับอากาศร้อนๆเนี่ยนะคะพอสาดเข้ามาเราก็จะแบบซูซ่าแบบว่าสาดแบบเฮ้ยแบบสาดเดียสาดเดียเดียสาดเดียสาดเดียเดียอย่างเงี้ยก็แบบซูซ่าหนาวเย็นต้อนรับสงกรานต์ค่ะ แบบที่ไม่ชอบเนี่ยนะคะ ที่บอกว่าหนุ่มๆจะบอกเฮ้ยทำอย่างงี้แบบเฮ้ยไม่ได้นะคะคือแบบว่าเอาแป้งเย็นๆนะคะพวกแบบแป้งเภสัชหรือว่าแป้งทเวลพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาแบบละลูบไปอย่างเงี้ยค่ะแบบคุณคะดิฉันมีตานะคะ แล้วบอกว่าเฮ้ยพี่มาทำอย่างเงี้ยหนูแบบมองไม่เห็นเด็บป้าแล้วหนูจะเห็นเด็บป้าว่าได้พี่ที่เข้ามาบอกว่า <laughs> ไม่ได้ค่ะ
สงกรานต์ปีนี้นะคะ เวลาหนุ่มๆมาเล่นน้ำกับเราเนี่ยเราก็อยากให้เขาเล่นกับเราแบบสุภาพ เคยดูหนังเกาหลีไหมคะพระเอกเกาหลีแบบนั้นนะคะที่ใฝ่ฝันเลยจริงๆ แบบที่ไม่ชอบนะคะ ก็คือแบบที่ชอบเอาแป้งมาลูบแต่เอาแป้งมาลูบเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่ ล้วงถังค่ะ แต่ไม่มีแป้งแล้วเอามาลูบเพื่ออะไรไม่เข้าใจ ก็ยังไงก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะคะ ว่าเล่นน้ำปีนี้ก็เล่นด้วยความสุภาพ แล้วก็ให้เกียรติผู้หญิงด้วยนะคะ
ก็ต้องแบ่งประเภทของหนุ่มก่อนนะคะ ถ้าเกิดหนุ่มหน้าตาแย่ๆอะไรเงี้ย แบบตัวล่ำๆแย่ๆบึกๆดำๆอะไรเงี้ย หนูก็ไม่ชอบให้เขามาเล่นกับหนูค่ะ พี่แบบว่าเล่นไกลๆหนูได้ไหมหรือไม่ก็แบบว่า ถ้าเกิดจะสาดก็สาดสาดแบบว่าให้ห่างจากหนูแบบสักสักห้าเมตรอะไรเงี้ยเขาไม่อยากอยู่ใกล้ แต่ถ้าเกิดเป็นหนุ่มๆคนไหนนะคะที่น่ารักอะไรเงี้ยขาวๆอะไรเงี้ยอมยิ้มรักยิ้มอะไรเงี้ยโอ้โหชอบอะไรเงี้ยใช่ปะก็ถ้าเกิดเป็นหนุ่มที่เราแบบว่ารู้สึกว่าเขาน่ารักอย่างเงี้ย ถ้าเกิดอยากให้เขาเล่นอย่างเราอะค่ะ ก็เล่นแบบว่าเบาๆไงค่ะไม่ต้องสาดน้ำแรงเพราะว่าหนูจะเสียสวยนะคะ ก็ต้องแบบว่าเบาๆเช่นแบบว่าเอาขันเล็กๆขันวัฒนธรรมไทยใช่ไหมคะ แล้วก็ดินสอพองอย่างนี้นะคะ ก็แบบว่าสวัสดีปีใหม่ค่ะ แล้วก็แบบว่าแปะแปะแปะอย่างนี้เบาๆ โอ้โหชอบเลยนะคะ แต่แปะนานๆก็ดีนะคะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แบบที่ไม่ชอบนะคะไม่ชอบคนที่เล่นน้ำที่ไม่สะอาดนะคะน้ำเหม็นน้ำสกปรกหรือว่าการเล่นน้ำที่ใช้แบบกระบอกฉีดแรงๆที่ทำให้เราเจ็บหรือไม่ก็เล่นแบบลวนลามแบบไม่ว่าจะเป็นการลวนลามด้วยสายตาหรือว่าลวนลามด้วยสายยางเคยเห็นไหมคะที่คนแบบฉีดฉีดสายยางแล้วก็วนวนวนตรงหน้าอกวนตรง เอ่อสะดือบนตรงสะโพกอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบเลยอ่ะพวกที่แบบเนียนเมาอะค่ะแบบเนียนเมาทำเป็นเมาแล้วก็ทำเป็นล้วงเราอย่างเงี้ยโหแบบไม่ดีเลยอะไม่ชอบ อยากให้เจอนะคะเราต้องอึอย่างนี้เลย
โอ้
โอ้
เห็นกันไปแล้วนะฮะว่าสาวๆเนี่ยเขาชอบวิธีการเล่นน้ำแบบไหนนะฮะใครชอบสเปคแบบใครก็เลือกกันเอาเองนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
อย่างน้องคนนั้นหน้าตาแบบนี้ชอบใช้วิธีแบบนี้ก็อ่ะเข้าไปแบบนั้น
อย่างใน วี ที อาร์ ที่เราดูเมื่อกี้เลยอ่า
อ่า ถูกต้องโอ้ยแต่ตอนนี้ร้อนมากไม่ไหวแล้วอยากเล่นน้ำแล้วอ่ะ
ใช่ เห็นหุ่นคุณนี่เซ็กซี่ขนาดนี้ผมทนไม่ได้แล้วนะเนี่ย
จริงเหรอ ว้าย
ต้องรีบไปหาที่เล่นน้ำแล้วอยากเล่นน้ำ
ตีตายเลย โอเค ขอให้สงกรานต์นี้นะฮะหนุ่มๆนะฮะชุ่มชื่นทั้งกายและใจในการเข้าแบบว่าสาดน้ำสาวๆว้าวเผลอๆสาดซะติดใจนะฮะมีลูกมีเต้ากันโอ้โหแต่งงานใหญ่โตอะไรอย่างนี้เราก็ยินดีด้วยเพราะเราเป็นสองคิวปิดที่จะนำพาความรักของคุณเนี่ยนะฮะให้สุขสมหวังอย่างแน่นอน
ครับ อ่า เฮ้ย ใช่ครับ
สวัสดีวันสงกรานต์คร
สวัสดีครั
บั
บ
ไปละ วู้นี่ไปเปล่า
อันนี้คือไปเล่นสงกรานต์เหรอ
ไปล้างรถเจ้านาย
ก็ได้รู้เรื่องราวดีๆในการเล่นสงกรานต์เนี่ยนะครับเอาไปใช้ถูกจังหวะแล้วกันนะครับ
อืมขอบคุณปาล์มกับตัวมากเลยนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราออกไปเล่นน้ำสงกรานต์นะครับถ้ามาเจอเราสองคนนี่เข้ามาได้นะครับ
ครับผม
เราไม่กลัวน้ำนะครับ
ใช่เราฉีดยาแล้ว
ฉีดยาแล้วนะครับ
แล้วเวลาสาดน้ำนะครับก็ไปร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับผมเออ ลิปตา
โอ้ เออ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  เออ
ออกมาได้แล้วนะพวกยังโสดและพวกที่เพิ่งโดนทิ้งออกมาได้แล้วพวกที่ไม่เคยมีใครรักจริงออกมาได้แล้วที่ไม่อยากจะนอนบนคานไม่อยากแห้งคาหิ้ง ออกมาได้แล้วพวกที่มีแฟนก็เหมือนไม่มี ออกมาได้แล้วพวกที่วันวันๆเอาแต่กดบีบีออกมาได้แล้วพวกที่เชื่อว่าจะเจอความรักในวันนี้ ลองออกมาพบกัน ลองออกมาคบกัน ลองออกมาทักทาย say hi กันในตอนนี้ไม่รู้ว่าเมื่อไรที่ไหนอย่างไรกับใคร เราถึงจะได้พบกันอีกทีตะโกนเลยโอ้โอ้ไม่ต้องสนใจ กระโดดเลยโอ้โอ้ต้องจัดไป ไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นคืนนี้ต้องยาวไปเต้นกันไม่หยุด วันนี้ต้องสุดคน ใช่ไหม ใครไม่สุดอย่าออกมา ออกมาได้แล้วพวกที่ทำงานแต่ไม่มีเงินเก็บสักทีออกมาได้แล้วพวกที่คะแนนมีแต่เกรดซีออกมาได้แล้วพวกที่เชื่อว่าจะเจอความรักในคืนนี้ ลองออกมาพบกันลองออกมาคบกันลองออกมาทักทาย say hi กันในตอนนี้ไม่รู้ว่าเมื่อไรที่ไหนอย่างไรกับใครเราถึงจะได้พบกันอีกทีตะโกนเลยโอ้โอ้ไม่ต้องสนใจกระโดดเลยโอ้โอ้ต้องจัดไปไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นคืนนี้ต้องอย่าไปเต้นกันไม่หยุดวันนี้ต้องสุดเข้าใจไหม ใครไม่สุดอย่าออกมา ลองออกมาพบกันลองออกมาคบกันลองออกมาทักทาย say hi กันในตอนนี้ไม่รู้ว่าเมื่อไรที่ไหนอย่างไรกับใครเราถึงจะได้พบกันอีกทีตะโกนเลยโอ้โอ้ไม่ต้องสนใจกระโดดเลยโอ้โอ้ต้องจัดไปไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นคืนนี้ต้องอย่าไปเต้นกันไม่หยุดเอาวันนี้ต้องสุดได้ยินไหม ตะโกนเลยโอ้โอ้ไม่ต้องสนใจกระโดดเลย ต้องจัดไปไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นคืนนี้ต้องอย่าไปเต้นกันไม่หยุดวันนี้ต้องสุดเข้าใจไหม ใครไม่สุดอย่าออกมา อย่าออกมา อย่าออกมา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 
หงทองภูมิใจเสนอ มันส์ล่ะหงส์ เติมเต็มชีวิตด้วยมิตรภาพ